สวัสดีค่ะพินค่ะเราจะพาคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นมงกุฎนะคะ มีชื่อว่า Fury Crown ค่ะ เป็นมงกุฎแห่งความเกรี้ยวกราดนะคะ แห่งความโกรธนั่นเอง อันนี้จะเป็นตัวอย่างการใส่นะคะ บอกเลยว่าเท่มากๆค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะ โดยชิ้นนี้นะคะแจกฟรีทั้งหมดเนี่ย1,000 ชิ้นด้วยกันนะ สวยมากๆเลย map ที่แจกของฟรีจะเป็นแบบนี้ค่ะ ผู้อักษรนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ให้ใต้คลิปนี้นะ วิธีการรับของฟรีนะคะ เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วเนี่ยให้ทุกคนนะคะ วิ่งตรงมาที่บริเวณนี้เลย มันจะเป็นประตูวาร์ปนะคะ เข้าสู่ Halloween Zone นั่นเองค่ะพอมาถึงนะคะให้ทุกคนเนี่ยวิ่งมาทางนี้นะคะ ทุกคนนี่ตรงนี้จะเป็นประตูวาร์ปนะคะ วิ่งมาเลย ตรงนี้นะคะก็จะมาเจอนะคะเป็น Lord Pumpkin นั่นเอง วิธีการรับของฟรีนะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยกดเข้ามาดูได้เลยนะคะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะเขาบอกว่าให้เรานะคะดึงดาบที่มีชื่อว่า Kodachi Sword ให้ได้ค่ะ ซึ่งเราสามารถทำได้นะคะจาก Lord Pumpkin Boss นั่นเอง จะอยู่ในส่วนของ Halloween Zone นั่นเองค่ะ จะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะคะ นี่เลยเป็นตัวสีม่วงๆตรงนี้นะคะ เขียนว่า Lord Pumpkin นั่นเองค่ะ เรานะคะจะต้องมาดึงดาบนะคะจากเขาเนี่ยให้ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขาจะมีบอกนะคะว่า recommend เนี่ยเรานะคะจะต้องมีสมองตรงนี้นะคะ ให้ได้ทั้งหมด 10 ล้านค่ะ เป็นขั้นต่ำนะ จึงสามารถมาดึงดาบอันนี้ได้นั่นเองค่ะ วิธีการได้รับสมองนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยกดคำว่า auto train ค่ะ แล้วก็มายืนใกล้ๆนะคะ พวกหุ่น NPC ต่างๆ นะ มันก็จะเป็นการต่อสู้อัตโนมัติค่ะ แล้วเรานะคะจะได้รับเป็นแต้มสมองเพิ่มขึ้นด้วยนะ สะสมให้ได้ทั้งหมด 10 ล้านนะคะ เป็นขั้นต่ำค่ะ แต่หากว่าเรานะคะทำได้มากกว่านั้นเนี่ย การดึงดาบนะคะก็จะง่ายขึ้นนะ ก็ทำไปเรื่อยค่ะทุกคน สามารถ AFK ได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหากว่าทำได้นะคะ สามารถเข้ามารับของฟรีเนี่ยได้ที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยค่ะ กดคำว่าครีมได้เลยทันทีนะคะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันนะคะบ๊ายค่ะ